โอ้ย เรียบร้อย
โอ้
เรียบร้อย
โอ้ อืม ปัก หวานเจี๊ยบล้นนะครับ นี่ก็เรียบร้อย ก็เรียบร้อย โอ้
ได้
ปัก ปัก โอ้ ได้
ป้า
โอ้
ป้า
โอ้ นี่ นะ
ไม่มีอะไรแพ้หมดเลย แพ้ราบคาบทั้งคู่อะ
อืม อยู่ ได้เสย โอ้แกดี นี่ เนี่ย
เอา
เปิดได้
ความ
อ้าว เอ๊ะ
มันรั่วก่อน
ทำไมอ่ะ
ร้อนอ่ะ
โอ้ เนี่ย เก็บกิน เก็บกิน
เขาห้าเต็มถัง
อืม
บล็อก
เอา
เอาความ
อยู่ ทองอยู่ แต่ว่าไลฟ์สดไม่ได้เพราะว่าติดลิขสิทธิ์เพลงแน่นอน
ไม่เอามันทนนะใกล้ๆเลย
โอ้ติด
ผมอยากได้สายนี่แหละติด
ใช่ถ้าผม
อันนี้ผมเตะมันเลย
ครับ
สวยงาม
โอ้
ดูแดงเนี่ย
โอ้ติดเกี่ยว
แดงเดือดแดงเดือดฟาดไอ้หนู ป้าฟาดไอ้หนู ป้า
ติด โอ้
สวยงามมากลูกมันใหญ่ ลูกมันใหญ่
โอ้
จริงอ่ะเอาไปตั้งรอบอยู่
สองของนั่นเลยนะ
อืม
เอาถ้วยรางวัลแล้วกูดีไปแดก
อ๋อ
เร็ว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 
โอ้
ไปแดกกัน
โอ้ อืม นี่ เนี่ย
ครับตกอะไรไปสู้ มันผมใช่ไหม
โอ้ อุ้ย อืม โดน
แบงค์ร้อยนะหมดแล้วอีกแล้ว
ดีบ้านบ่
ไม่ซ้อมเลยเมื่อวานนี้ผมยังเห็นไม่เล่นอยู่เลย
โอ้ อืม
ช่วยพี่ดูหน่อย ตีดูหน่อย
เอ๊
ตีดูหน่อย
เอ๊ เอ๊ โอ้ย อี โอ้ติดบล็อกครับผม อืม อยู่เสย
หลักแล้วเฮ้ยเฮ้ยรอด
โอ้
หลักบุรีไง
อืม